สวัสดีเด้อเอฟซี สุผู้สุคนผู้ติดตามฮานอย ได้เวลาฮานอยออกอากาศแล้ว บ่ได้ออกเอามื้อวานนี่ มันเป็นลมฝนมาลืดตืดเท่า เสียงดังมาลึงตึมต่ำ ก็เลยบ่จัดหน้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยจัดต่อเลย มื้อนี้เป็นวันที่ 4 มื้อ จั่งเอาออกอากาศ มื้อคืนนี่บ่เอาออก เพราะว่าเป็นจั่งใดล่ะ ลมแฮง ฝนมาเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็ได้โอกาสดีแล้ว ลมก็หยุด ฝนก็หยุดแล้วพี่น้อง ฝนเดือน 3 หยุดแล้ว ฮานอยมื้อวานนี่วันที่ 3 กะ ของเฉพาะกิจก็จับทั้งหมดนั่นล่ะพี่น้อง ได้ห้ารูดเนาะพี่น้องเนาะ ติดอยู่ห้ารูดอยู่ ตั้งกล้องดีๆ ก่อน ตั้งกล้องขึ้นมาสูงๆ ก่อนพี่น้อง ได้ห้ารูดอยู่ เดินดีอยู่พี่น้อง พี่น้องผู้ติดตามกะเป็นจั่งใด ไคแน่อยู่ดอกติเนาะ สุผู้สุคนเนาะ ห้ารูดอยู่เด้ แต่ว่าบ่ทันแตกโดนแล้วพี่น้อง บ่แตกหลายมื้อละ เป็นอาทิตย์ละมั้ง แต่ว่าหากบ่ขาดรูดดอก หกรูด ห้ารูด เจ็ดรูด แปดรูดอยู่นี่ละ ก็ไปได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยส่วนมากก็สิไปจั่งซี้ละ ฮานอยเฉพาะกิจวันที่ 3 กุมภา 2567 กะจับคู่ 97 43 70 วิ่ง 97 กลมเด่น 97 รอง 70 เข้าศูนย์พี่น้อง ได้ 20 กาชาด 23 17 83 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รอง 83 หลุด พิเศษ 94 82 04 94 วิ่ง 94 กลมเด่น 94 รอง 04 4 ก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยพี่น้อง เข้าทั้งตัวรองตัวกลมเนาะพี่น้องเนาะ ได้สอง <coughs> ล่างบน ได้สองชุด คือ 48 กับ 14 พี่น้อง ของพิเศษ ปกติจับคู่ 97 89 70 วิ่ง 7 วิ่ง 97 กลมเด่น 97 รอง 70 เข้าเก้าแล้วพี่น้อง เก้าได้สองรูด ได้ 89 ได้ 69 พี่น้อง VIP 63 51 56 วิ่ง 63 กลมเด่น 63 รอง 65 รอง 56 หลุดพี่น้อง ได้ห้ารูดพี่น้องเนาะ หามาเบิ่งวันที่ 4 เด้อพี่น้อง บัดนี้ วันที่ 4 ของวันที่ 4 เป็นตัวใดก็มาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 4 ฮานอย เฉพาะกิจ จับคู่ จับตั้งดีๆ ก่อนพี่น้อง จับคู่ 50 50 78 70 วิ่ง วิ่ง 50 สามตัว 750 570 570 750 วิ่ง 50 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 50 รอง 70 กาชาด เอาไปขีดที่ยังดอก เอา จับคู่ 25 05 มีสองคู่พี่น้อง วิ่ง 25 สามตัว 525 205 205 525 วิ่ง 25 คุมเด่น 25 รอง 05 มีสองคู่ จัดเต็มๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่หลาย อาสาด แลงวานนี่เขาหลุด มื้อนี้เขามาแจกพร้อมพละสองคู่ปานนี้นะ พิเศษ จับคู่ 34 34 23 39 วิ่ง 34 สามตัว 934 439 439 934 แล้วก็วิ่ง 3 วิ่ง 4 กลมเด่น 3 4 รอง 39 ปกติ ปกติ จับคู่ 24 23 23 34 วิ่ง วิ่ง 24 สามตัว 3 24 234 234 324 วิ่ง 24 กลมเด่น เน้นเจาะรูด 24 รอง 34 VIP VIP จับคู่ จับคู่ 08 16 23 วิ่ง วิ่ง 08 สามตัว 308 308 308 023 023 สามตัว 308 สามตัว วิ่ง 0 วิ่ง 8 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 08 รอง 03 แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว วันที่ 4 ของวันที่ 4 ของมื้อนี้ละพี่น้อง มื้อแลงก็รวยกันแล้วเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจวันที่ 4 กุมภา จับคู่ 50 78 70 วิ่ง 50 กลมเด่น 50 รอง 70 สามตัว 750 570 กาชาด 25 5 2505 มีสองคู่พี่น้อง กาชาด วิ่ง 25 กลมเด่น 25 รอง 05 สามตัว 525 205 พิเศษ 34 23 39 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 รอง 39 สามตัว 934 439 ปกติ 23 34 วิ่ง 24 ปกติ 24 23 34 เว้าใหม่ เว้าใหม่ วิ่ง 24 กลมเด่น 3 24 รอง 34 สามตัว 324 234 VIP 08 16 23 วิ่ง 08 กลมเล่น 08 ล่อง 23 สามตัว 308 2023 เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปพิจารณาเบิ่งมักกะจัดขัดกะผ่าน ผู้ใดมาติดตามกะกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆให้ <coughs> เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่พุ่นละมื้ออื่นสุดต่อไป สวัสดี